สวัสดีครับแฟนคลับลุงพลทุกท่านฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเพื่อรับการแจ้งเตือนเวลาที่มีการอัพคลิปใหม่นะครับเราจะอัปเดตข่าวสารล่าสุดนะครับและความคืบหน้าของลุงพลมาให้ฟังกันทุกวันเลยนะครับ ความคืบหน้าล่าสุดนะครับจากทางกลุ่มออยสีและผองเผือกเฟรนส์นะครับมีผู้ใช้รายหนึ่งนะครับได้โพสต์ข้อความอย่างน่าสนใจดังนี้ครับ หนึ่งแสน บาทตอนนี้ที่ลุงมีอีกหน่อยลุงจะมีอีกหลายหลายแสนและอาจจะเป็นล้านล้านเพราะความดีและผลของการสาบานของลุงพลแท้ๆครับก่อนอื่นต้องขอขอบคุณหมอปลามือปราบสัมภเวสีที่เป็นคนแรกที่ยื่นมือเข้ามาปกป้องลุงพล และต้องขอบคุณพี่อุ๊บวิริยะ ที่เห็นถึงความดีความซื่อสัตย์ซื่อตรง ความสามารถของลุงพล ที่คอยสนับสนุนลุงพลสู่งานต่างๆ ขอบคุณครับ และอีกคนที่มองเห็นความสามารถความกล้าหาญความต่อสู้ของลุงพลที่เปิดโอกาสชวนลุงพลมาร้องเพลง Featuring นะครับกับพี่จินตหราพูนลาภต้องขอบคุณพี่จินด้วยนะครับและอีกหนึ่งที่ที่สนใจลุงพลเปิดโอกาสให้ลุงพลนั้นคือค่ายหนังดังนะครับที่ใครๆก็ต้องเคยดูค่ายหนังนี้คือสหมงคลนะครับชื่อนี้หนังค่ายนี้ผมเชื่อนะครับมีหลายคนนั้นก็นิยมดูนะครับ ความดีของลุงพลนะครับฉุดไม่อยู่แล้วจริงๆ ผลของคำสาบานที่กล่าวไว้ว่าหากใครที่ไม่ได้ทำขอให้เจริญเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับแต่ถ้าใครที่มันทำหรือมีส่วนรู้เห็นขอให้มันวิบัติให้ครอบครัวมันชิบหาย ให้มันมีอันเป็นไปตกตามน้องไปณตอนนี้นะครับผลของคำสาบานนะครับในวันนั้นนะครับสู่วันนี้นะครับ มันกำลังทำงานแล้วครับต้องขอบคุณพี่ๆทุกคนนะครับที่มองเห็นความสามารถและมอบโอกาสดีๆให้กับลุงพลด้วยนะครับ ขอบคุณครับที่ขาดไม่ได้คือน้องไอซ์สารวัตรน้องนัทชิวพี่ Impossible ป้าจำลองป้าถอน ป้าแตนคู่ชีวิตที่เคียงข้างลุงพลเสมอขอบคุณครับ ภายหลังที่โพสต์นี้นะครับถูกเผยแพร่ออกไปก็มีประชาชนในโลกออนไลน์นะครับได้มาแสดงความคิดเห็นกับเรื่องนี้เป็นจำนวนมากนะครับเรามาฟังกันเลยครับ คนแรกนั้นบอกว่า ดังคำป้าแตนแกเคยพูดไว้ อย่านะอย่าไปหาสาบานนะตายถิ่มซื่อๆนะ คนถัดมาบอกว่าเชื่อสุดใจว่านี่คือผลของคำสาบาน คนถัดมาบอกว่าขอบคุณคุณหมอปลาคุณอุ๊บวิริยะแทนลุงพลป้าแตนด้วยนะคะถึงได้มีวันนี้คนถัดมาบอกว่าคนแรกต้องขอบคุณหมอปลาจริงๆที่ช่วยลุงพลทุกเรื่องและขอบคุณสื่อนักข่าวด้วยถ้าไม่มีหมอปลาและสื่อป่านนี้ลุงพลเป็นแพะแล้ว หมอปลาให้ปักธูปได้ผลดีเกินคาดเปลี่ยนชีวิตลุงไปเลยคนถัดมานะครับบอกว่าหมอปลาและคุณน้ำฟ้าคือคนในครอบครัวของลุงคนถัดมาบอกว่า ขอบคุณหมอปลาคนถัดมาบอกว่าญาติลุงมันตาบอดใจบอดแต่คนอื่นนั้นเขาตาไม่บอดใจไม่บอดคนถัดมาบอกว่าขอบคุณสามสี่ สามสาม แปด โดยเฉพาะสามสี่อัมรินทร์ทุบโต๊ะข่าวเป็นสื่อหลักที่ทำให้ลุงพลนั้นมีวันนี้ได้จริงๆคนถัดมาบอกว่า ไปไม่หยุดฉุดไม่อยู่แล้วลุงพลปังๆค่ะ คนถัดมาก็บอกว่าสมหวังดั่งคำอธิษฐานสาธุคนถัดมาบอกว่าขอแสดงความยินดีด้วยค่ะลุงพล ทั้งหมดนี้นะครับก็เป็นการแสดงความยินดีนะครับและเป็นเรื่องราวดีๆของลุงพลนะครับกับป้าแตนแห่งบ้านกกอกนะครับซึ่งหลังจากคำสาบานนะครับก็มีแต่เรื่องราวดีๆนะครับที่เข้ามาในชีวิตป้าแตนกับลุงพลนะครับต้องขอบคุณทางหมอปลาพี่อุ๊บวิริยะนะครับคุณจินตลาภูลลาภ และคนอื่นนะครับที่เป็นเบื้องหลังนะครับที่ได้ทำให้ลุงพลนั้นมีวันนี้ได้นะครับหากคุณคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับขอบคุณความคืบหน้าจากทางกลุ่มออยสีและผองเผือกด้วยครับ สวัสดีครับแฟนคลับลุงพลทุกท่านฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเพื่อรับการแจ้งเตือนเวลาที่มีการอัพคลิปใหม่จะเป็นการแจ้งเตือนให้กับท่านนะครับเราจะอัปเดตข่าวสารล่าสุดนะครับและความคืบหน้านะครับของลุงพลมาให้ท่านฟังกันทุกวันเลยนะครับ ข่าวล่าสุดนะครับลุงพลเผยความรู้สึกหลังร่วมงานทำ เอ็ม วี เต่างอยเวอร์ชั่นใหม่ที่ยอดทะลุหกล้านวิวภายในสามวัน เรียกได้ว่าเป็นผลงานที่ยอดวิวนั้นพุ่งไม่หยุดเลยนะครับสำหรับเพลงเต่างอยในเวอร์ชั่นของคุณจินตลาภูลลาภและลุงพลชัยพลวิภาที่ล่าสุดนะครับตัวมิวสิกวิดีโอนั้นก็มียอดวิวผ่านหลักหกล้านไปแล้วนะครับภายในสามวันเองนะครับจนล่าสุดนั้นคุณจินตลาได้ปล่อย เอ็ม วี เวอร์ชั่นพิเศษที่เน้นลุงพลนะครับและคลิปเบื้องหลังมาแล้วนะครับ โดยคุณจินตลาและทีมงานนะครับได้ถือโอกาสปล่อยเพลงเต่างอยในเวอร์ชั่นที่โฟกัสนะครับโฟกัสไปที่ลุงพลนะครับ ออกมาในวันที่สามสิบสิงหาที่ผ่านมานะครับโดยเวอร์ชันนี้ได้มีการปรับให้เน้นซีนที่ลุงพลนะครับแสดงบทบาทนะครับในการท่องเที่ยวที่อำเภอเต่างอยนะครับจังหวัดสกลนครและโชว์ลีลาการเต้นครับก่อนหน้านี้นะครับที่จะปล่อย เอ็ม วี พิเศษทางทีมงานเองนะครับก็ได้ปล่อยคลิปสัมภาษณ์ลุงพลนะครับและ เอ็ม วี นะครับ โดยลุงพลนั้นบอกว่า วันนี้ผมลุงพลได้มาที่พระยาเต่างอยครับมาถ่าย เอ็ม วี พี่จินตลาภูลลาภครับก็ตื่นเต้นครับนี่เป็นครั้งแรกที่ได้มาถ่าย เอ็ม วี เต่างอยของคุณจินตลาภูลลาภวันที่จินตลามาบวงสรวงพญาเต่างอยก็มีโอกาสได้เจอครับแต่ไม่ได้ใกล้ชิดครับก็สนุกครับสนุกอากาศ อาจจะร้อนนิดนึงนะครับแต่ความสนุกของเพลงก็ทำให้เรานั้นไม่รู้สึกถึงความร้อนครับ นอกจากการทำเพลงแล้วนะครับในคอนเสิร์ตงานบวงสรวงไหว้พญาเต่างอยนะครับประจำปี สองห้าหกสาม ในวันที่ หนึ่ง กันยายน พศสองห้าหกสาม ณ ลานพญาเต่างอยนะครับริมลำน้ำพุงนะครับอำเภอเต่างอยนะครับจังหวัดสกลนครลุงพลเองนะครับก็ได้ขึ้นแสดงร่วมกับพี่จินตลาด้วยนะครับซึ่งข่าวดังกล่าวนะครับได้ถูกเปิดเผยนะครับโดยทีมงาน Cat ไนน์ Studio นะครับค่ายที่ดูแลพี่จินตลาภูลลาภอยู่นะครับ โดยภายหลังนะครับที่เพลงถูกเผยแพร่ออกไปนะครับกระแสตอบรับจากประชาชนนะครับได้ให้ความสนใจและชื่นชมลุงพลเป็นอย่างมากเลยนะครับลองมาฟังกันดูนะครับ คนแรกนั้นบอกว่าใครว่าลุงพลร้องเพลงเพราะทางนี้ครับผมว่าลุงพลนั้นเสียงดีไม่แพ้มืออาชีพเลยนะครับ ใครชอบและชื่นชมผลงานของลุงพลบ้างครับคนต่อมาว่าคนคนหนึ่งเกือบตกเป็นจำเลยของสังคมเกือบจะเป็นแพะรับบาปชีวิตเกือบพังเกือบไปไหนไม่ได้เพราะคำพูดและคำว่าสงสัยคำเดียวคนเกือบทั้งประเทศเห็นใจและสงสารแกอย่ามามองตอนแกดัง ให้ย้อนมองตอนแกเอามือก่ายหน้าผากด้วยไอ้พวกคิดลบคิดช้าจิตวิปริตทั้งหลายเห็นคนอื่นมีความสุข จะดิ้นตายกันหรือไงอยากรู้จังว่าสมองพวกนั้นมีเรื่องดีๆในชีวิตบ้างเปล่าตั้งแต่เกิดคงมีปม แฮชแท็ก คนที่เขาช่วยเขาไม่ได้มองว่าลุงพล จนคนเขามองว่าลุงพลเป็นคนดีและคนซื่อคนตรงจำใส่สมองซะปอลอส่วนตัวนั้นอมยิ้มทุกวันยิ่งเห็นมิวสิกวิดีโอนี้น่ารักทั้งพี่จินทั้งลุงพลและเซอร์ไพรส์สุดๆคือแดนเซอร์อัมรินทร์น่ารักคนถัดมาบอกว่า ไม่ว่าผลงานจะเป็นอย่างไรดังเปรี้ยงปร้างแค่ไหนก็ขอให้ลุงพลเป็นลุงพลคนเดิมแบบที่ลุงพลเป็นจิตใจมีเมตตาและคุณธรรมอย่าลืมตัวเองคนถัดมาว่า วันนี้ผมรังเกียจผู้หญิงคนหนึ่งคนชื่อลีน่าจังเกลียดเกินสุดจะบรรยายแต่วันเดียวกันก็มาเจอผู้หญิงคนนี้ชื่อจินตลารู้เลยเธอผู้นี้เป็นผู้ให้โอกาสโอบอุ้มคนที่กำลัง ถูกดูถูกเหยียดหยามอย่างลุงพลจากมนุษย์ที่เรียกตัวเองว่าเป็นคนรวยเดินตีนไม่ติดดินอย่างลีน่าจังขอบคุณคุณจินตลาจากใจครับรักเลย fc ลุงพลคนต่อมาว่า fc ลุงพลป้าแตนตามมาทางนี้ครับจินตลาปะทะลุงพลคนต่อมาว่า ขอเสียงคนรักลุงพลป้าแต๋นคนละหนึ่งไลค์นะคะ คนต่อมาบอกว่า พี่จินสวยและน่ารักไม่เปลี่ยนแปลงเลย ขอบคุณที่ให้โอกาสลุงพลได้มีผลงาน มีชีวิตที่ดีขึ้น คนต่อมาบอกว่า คุณจินตลาและผู้จัดการทีมงานฉลาดมากค่ะ ที่ดึงลุงพลมาร่วม featuring กับคุณจินตลา ดังเป็นพลุแตกเลยนะคะ ทั้งเพลง ทั้งคุณจินตลาและลุงพล ดีใจด้วยนะคะ ดีใจสุดๆ ทั้งหมดนี้นะครับก็เป็นความรู้สึกนะครับจากประชาชนในโลกออนไลน์ที่ได้มาชื่นชมคุณจินตลาและลุงพลนะครับ ที่สร้างสรรค์ผลงานเพลงออกมาได้อย่าง น่าชื่นชมนะครับ มีความเป็นไทยนะครับ และมีความเป็นอีสานนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ หากคุณคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ